สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า มาเบิ่งเฮ็ดอีกแล้ว ฝนตกไม่ได้ไปใส่ เก็บแต่เฮ็ด
ฝนตกแห้ง
เมื่อคืนคนเดียว
ตกเบิดคืนเลยครับเมื่อคืนนี่ผมบ่ฮู้ว่าตกโดดปานใดผมนอนก่อนเพิ่น
อืม เบิ่ง เห็ดถ่าน
กำลัง กันวิทย์ช่วงบ่ายวิทย์ช่วงเช้านี่โรยเด้นี่
เห็ดถ่านเด้อจ้ะนี่
ฝนตกแห้งครับ
ฝนตกคักปานนี้จักสิมีแฮะเก็บหลายอยู่บ่เนาะมันชุ่มดินมันชุ่มคักโพด
ขี้ดินเคลียร์ขี้ดินออกก่อน มดดำน้อย ใช่ มักออกน้ำต้นไม้
อืม ดอกงาม อุ้ยพี่พี่เป็นหมู่เลย สี่ห้าดอกอยู่อุ้ยนี่ดิ อ้าวยังออกอยู่ยังออกอยู่ คุณมาทางพี่ เอาทางครับ อุ้ยนี่
นี่มันโรยเบิดระบบอ้วน
ได้ได้ นี่น่ะ ยังงามอยู่นี่นี่นี่ สองดอกเลยค่ะ
ฝนตกใส่หลายจน มันงอยเนาะ
นี่นี่น้ำดอกนี้ อืม ยังงามอยู่นี่ พี่พี่
ต้นอันนี้เอาไปไปแต่เอาไปปลูกเนาะมันจะงาม ต้นน้อย
อืม ยังบริเทาได้นี่นะ
มันถือฝนกับคนเนาะ
ถึงฝนทุกคน ผู้คนทางหน้าเป็นบ่
เบิ่งดอกนี้เอาดอกนี้ก่อน ดอกใดก่อน
ดอกนี้ก่อน
โอ้สองดอกเลยบ่ได้ดอกนั้น
ดอกนี้ได้ เห็ดพึ่งบ่ออกเลยเนาะ ช่วงนี้เก็บแต่เห็ดถ่านไปก่อนจ้ะ หมดไป ดอกเดียวหรือ อืม ละโงกเหลือง ดอกเดียว บานอีกต่างหากนะ ดอกงามขนาด อืมมันก็ได้ดอกงามจัง
ได้ครับ โอ้ ติดขี้ดินครับพี่น้อง อืมได้อยู่เอาไปเพิ่นก่อน หาเพิ่นเอาน้ำ อ้วนอ้วนมาเอาดอกพี่อ้วนโอ้ขาของเกีย เดี๋ยว ได้บ่นี่
เอาได้ ใส่เลย น้องเห็นสามดอก
ไปเฝ้าลูกยุง มึงเจาะ
ไม้บนไปได้ ดอกนี้
ช่วงถึงบ่ออกแล้วพี่น้อง ช่วงมาออกช่วงไตครับ เออยุงพอจะหามคนไปกิน
ยุงใหญ่
ยุงใหญ่อีกเด้ครับพี่น้องบ่แม่นยุงน้อย
ดอกนี้
บ่น่าแม่นยุงไข่เลือดออก นี่น่าจะเป็นยุงมาเลเรียครับ โอ้เห็ดผึ้งต่อหน้าอ้วนเอ้ย
ว้า
ดอกยางสวยเลย เพิ่งดอกนี้พี่น้องเห็ดผึ้ง <laughs> หัวดำปีปี
เห็ดเฟิงขาลาย
ดอกแรก
ดอกแรกของวันนี้
ไป เพิ่นเห็นอยู่ไสก็เมื่อกี้
นี่
พอดีผมเอื้อนเพิ่นครับ เจ้าดอก
เห็นดอกนี้
นั่นดิโอ้ตรงกันเลยใต้ใบไม้
เห็ดเพิ่งมันบ่
เห็ดผึ้ง
มันบ่อ่ะ
เห็ดอันนี้แม่กินมาได้บ่เนาะ
มันอยู่นี่แหละ เห็ดเพิ่งขาลาย ไอ้มาเบิ่งดอกนี้ อ๋อ โอ้ยนี่ ดอกงาม
ปาด ค่อยๆอันนั้นนี่อ้วนเลยมันไอ้ใบไอ้ดอกมันอยากติดดินเนี่ย
พี่พี่หักขามันอยู่พี่
นั่นหลุดแล้วไอ้ว่าแล้ว เอาเนี่ย
เอาเอาอยู่
โอ้อยากได้ดอกรุ่นนี้เนาะพี่น้อง
อืม ดอกงามขนาด ลงหนูลงได้บ่ ค่อยๆลงได้ ไอ้นั้นเบิ่งมาฝั่งนี้นู้นคุณนี่แล้วเราอันนั้นมันนะมันจะมีอยู่ตะเก้านะยามันออกฝั่งทางน้องสิเดี๋ยวเบิ่งนี่วะ
มันมีหมองใด
เนี่ยมันตะเก้ามันออกอยู่แถวนี้
ป้า
มีวะ
จำฟ้ามือนี่
ห่านเอาโทรศัพท์ เอา คือบ่ถ่ายพี่น้องเบิ่งไง
เบิ่งดอกสำฟ้ามือเลยพี่น้อง
How are you?
เฮ็ดเอียงมาออกอยู่นี่เบิ่ง อยู่หน้าผาปานนี้ไผสิเห็นเนาะ
ที่ใดเราทำฝ่ามือ ตาดูนตาสวดเขา
เอา อีกดอกนึงพี่น้อง
ใช่ โอ้ บ่มีดอกน้อยหรือ
อืมมันเปลี่ยน
อืม เบิ่งดอกนี้ ดอกใหญ่แห้งจ้ะ ใช่
ได้ปะ
สามดอก
ดอกนี้มันสิได้บ่พะเนี่ย
ใช่
นี่
บ่ได้เปื่อยละ
เปื่อยแล้วเนาะฝนตกครับพด
ฝนตกครับ นี่ตอนนี้ดอกมันบางอยู่แล้ว เก็บเอ็ดถ่านจนมือบ่มีมือขาว <laughs> ดำบ่เศร้า
บ่คือดำแห้งเนี่ย
ดำแต่ยังแข็งมันก็นั่นอยู่เลยดอก
แข็ง อือพี่น้องเบิ่ง คานคัก พี่ดอกหนึ่ง
อุ้ยปุ๊บ เมื่อวานนี้
แสดงว่ามันออกเมื่อวานนี้เนาะ
เมื่อวานนี้ฝนตกบ่ได้มาเลยจ้ะ ตกหมดมือ พี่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  โอ้ยมองนี่นะนี่ตะเข้ามันออกหลายดิไอ้ มันออกออมต้นปาล์มเลยโอ้ยอันนี้บ่ได้แล้ว มันเน่าแล้วเด้อจ้ะนี่ตัวนี้มันบ่แข็ง บ่ได้
อันนี้อยู่นั่น เฮ็ดเหนียวบ่ได้แล้วครับมันโรยแล้ว
อันนี้บ่ได้ เน่า พี่
คอยเด้อ บ่มันจักดอกโอ้สามดอกสี่ดอก
มืดไปนี่
อืมเกือบพี่น้องเลย
เกิดออกในทางปามเนาะ
อืม
เกือบตึก
ยางกายเอ้
โต
พี่พี่น้อง
โต
โอ้งามสามดอกสี่ดอก
สามดอกสี่ดอก ห้าดอก
ห้าดอกโอ้เห็นพร้อมกันอีก จะเบิ่ง
นี่พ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 ี่ พกดอกน้อย เก็บละเด้อ
โอ้ใครแต่ยกป่าหมอกเบิ่งเนาะ
นี่นี่นี่คุณ
เอาไก่ โอ้ยนั่นโมเมนดอกเดียวแล้วพญาเอ้ยสองดอกติดกัน
อือ
ดอกไงวะ
อุ้ยนี่นี่ดอกน้อย
โอ้ตีละกาฝนตกครับ
ฝนตกห้ามดูถือปลายมีดเนาะ
พี่น้องสองดอกได้บ่วันเคลียร์ดินออกก่อน
โอ
โอ้แข็งอ้ยู่ยังไปงัดมันเนี่ย
เอางัดก็เอาปลายมันเลยเนาะ
เคลียร์ดินออกก่อน มันจำดินเนี่ยพี่น้องนี่เฮ็ดอันนี้นะขาสั้นๆ
ได้คือปะตรงนี้
ได้เอาเลย
โอ้โห
ขี้ดิน
โอ้โห
<laughs> เป็นก้อนเลย
เกรงใจคนล้างมั่ง
อืม
เห็ดพึ่งขาลาย อีดอกนึง
ไอพ่อดอกบักยางงามเลย
อันนี้ก็ยังไม่ได้หาย
หืม
ดอกคะ
ดอกหนึ่งดอกยางสวยเลยอ้วนเฮ้ยเบิ่งขาปุ่นนะ
อือหือ
ขายางใหญ่เลยพี่น้อง งามขนาดเด้อดอกนี้นะสมบูรณ์ก็มู ขาใหญ่ขนาดนี้ครับ บาดจะกลับแล้วล่ะพี่น้อง
เฮ
มาเพื่อ้
ย
มาเจอตอนท้ายครับว้ายวันหมดแดงงาม หมดแดงงามจ้ะ โอ้ยบงดอกนี้พี่น้องขา
เห็ดพึ่งขาลายตัวเริ่มเทิมเลย
แข็งมะ
แข็ง
ดีกะ เบิดปลาแล้ว
ยังหมานคือเก่า
โอ้ได้ล่างเมื่อยเตือบอยู่ตัวครับพี่น้อง เยอะแต่วันนี้เห็ดผึ่งบ่ค่อยมีครับพี่น้องมีแต่เห็ดถ่าน
แต่เห็ดถ่านเจ้าว่ามีคนมาเก็บก่อนเนาะก็เลยนั้น เอานะจ้าสำหรับคลิปนี้ก้อยไก่พงกะจิได้ลาไปก่อนนะจ้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับไปกลับบ้านเรา